สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิมาเฮ็ดผัดผักกระเฉดน้ำมันหอย นี่ค่ะพี่น้อง ล้างแล้ว ลอกแล้วล้างแล้วเด็ดแล้ว วังเว้นได้มากก็กินกับส้มบักหุ่ง กินกับส้มบักหุ่งกับผักบุ้งกับผักกระเฉดโอ้ยอย่างแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ลบมาฮอดก็หิวข้าวจนสั่นบ่ได้ถ่ายคลิปดอก ตอนนี้ก็ค่ำแล้วสิมาเล่นอีบ้านกับอ้ายขี้โพนสวดสองคน มาอ้าย
สวัสดีครับ
อ่ะหูโคก พริกสดลงไปกระเทียมนี่กระเทียมเอาจาก ตะเพ็งสายเลาะไปซื้อมาจากตะเพ็งสายเลาะใส่จั่งซี้เลยนี่ พอบุบุ หมูบ่บุบุ
อ่ะเสร็จแล้ว
นะ
บูบูเนาะ ก็เสียงบุบุบุ เธอบอกว่าสองมันก็นับแล้วผมก็สองบุเนาะ หลายบุแล้วเดี๋ยวนี้
มันสิแซ่บบ่ล่ะมันออก กระเทียมสดๆแหน่แหม
แซ่บ
แซ่บคือเก่าแล้วเนาะ ก็อยากแบบนี้แหม เอามาโลโคเค้กพ่อ
เอาพอแล้ว
อืม ใส่ลงไป อืม ผัดปักยางอันนี้ใหญ่ๆเลย อืม ผงนัวลงไป
อืมใส่ให้แหน่บ่ใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง
แล้วก็ น้ำมันหอย อืม ใส่น้อยมันสิแซ่บบ่ มันสิเบิดแล้วนี่
ก็หั้นบ่แซ่บก็จั่งปรุงใหม่ก็ได้
มันแม่นบ่ผัดกะผักกะเสกน้ำนี่เขาเทื่อเดียวเลยได้จบ
อืมอันนั้นเพิ่นตวงแล้วเนาะ
อืม มา
อืม
อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย พอ
อืมเล็กน้อยเนาะสิว่าจั่งใดบ่แม่นเล็กใหญ่
อันนี้ซีอิ๊วเขียว อ่าพอ
ซอสปรุงรส
เอ๊ะซีอิ๊วเขียวซีอิ๊วเขียว นะ ใส่แหน่จักหน่อยอ่ะ น้ำตาลใช่
พอ สี่
อืม ตั้งกระทะเลยอ้าย เอาเฮ็ดกินแต่วินเท่าแล้ว แล้วใกล้ๆเด้ออ้ายเด้อ
เอาลงเลย
บักพริกสิผงใส่พี่น้อง นั่น ใกล้ๆเด้อ
แบบโอ้ยบ่เห็นเอาไหม
แม่นบ่
บ่เห็นอีกแล้ว
โอ้ย อ่ะ
พ่อหลังจะบ่ได้กิน <laughs>
พอแล้วปิดไฟ
พอแล้วครับ
อืม
บ่แม่นหยังดอกถ้าผัดโดนมันหยาบครับ
หยาบศูนย์ นะ เฮ็ดแล้วกินเลย อันนี้แหละค่ะพี่น้องเก็บตกให้เบิ่งผัดผักกะเสกโอ้ผัดใบโดนแล้วอันนี้ผัดเนื้อวากิวอุ้ยพูดแล้วเพิ่นสิขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งผัดใบโดนเติบข้าแต่เซินผุนเซินพี่จนสิแหล่ล่ะกินข้าวก่อน เก็บตกให้เบิ่งอันนี้ปลาหมึกอลาสก้าโอ้กินข้าวแลงก่อนเดี๋ยวสิไปงานต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ